สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์นั่นเองนะคะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงและไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่ ถ้าได้อะไรที่ยังไม่ดีต่อใจหรือไม่ถูกต่อใจคุณแค่ปล่อยผ่านไป อย่าไปซีเรียสนะคะ เพราะอาจจะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวเพื่อจะได้เป็นพลังงานโดยตรงของคุณเลยนะคะ ก็ แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ไลน์ ไอ ดี นะคะ จะเป็น ไลน์ ที ไอ ซี เอช เอ เอ เลขเก้า ทิชาเก้านะคะ เอาละค่ะ มาดูนะคะว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้งสามสถานะค่ะ เราจะเริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อนนะคะ พลังงานของคุณเป็นเช่นไร ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คนที่มีคู่ชาวราศีสิงห์ Three of Pentacles ค่ะ Queen of Cups Hermit Two of Swords Six of Cups ค่ะ สุดท้าย โอ้ นะคะ Ace of Wands ค่ะ พลังงานของคุณคุณชาวราศีสิงห์จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ไม่ได้แย่เลยเพราะไพ่ไม่ได้เสียนะคะ การงานของคุณนะคะ มีแนวโน้มที่จะมีงานพิเศษงานใหม่ๆเข้ามานะคะ หรืองานประจำของคุณก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการขยับขยาย การต่อยอดไปในทิศทางที่ดี ผู้ใหญ่ก็เมตตาส่งเสริมในแง่ของหน้าที่การงานนะคะ บางครั้งคุณอาจจะมีเรื่องตัดสินใจอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ ที่จะต้องคิดต้องใช้ความ ละเอียดรอบคอบในการตัดสินใจนะคะ แล้วบ่งชี้ในเรื่องของความรักว่านะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ดี ใจคุณใจเขาโฟกัสไปที่ความก้าวหน้านะคะ โฟกัสไปที่เรื่องราวของคนในครอบครัว อาจจะเป็นเรื่องของบุตรและบริวารลูกหลานภายในบ้านก็ได้นะคะ หรือจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านก็ได้ ให้มีความสุขอยู่ดีกินดีนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งคุณก็อาจจะใช้เวลากับครอบครัวมากหน่อยนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ มาดูพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีสิงห์เป็นเช่นไรนะคะ Ace of Wands ค่ะ The Lover Devil The Emperor ค่ะ Three of Swords ค่ะ และ King of Wands ค่ะนะคะ ในพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีสิงห์เนี่ย มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะในแง่ของการทำงาน ตัวเขาเองน่าจะได้ติดต่อเกี่ยวพันกับผู้คนค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะสังคมใหม่ๆนะคะ แล้วก็ในการติดต่อหรือในการที่คุณเขาไปรู้จักสังคมใหม่ๆ มีแนวโน้มที่เขาคิดอาจจะอยากทำอะไรเพิ่มเติม อย่างเช่นการลงทุนอะไรบางอย่างเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ถ้ายิ่งเป็น connection ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ข้องเกี่ยวด้วย มีแนวโน้มที่เขาจะถูกแบบเขาเรียกว่าตกกระไดพลอยโจรนะคะ ทำอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่โดยที่บางครั้งก็อาจจะไม่ได้เต็มใจนักนะคะ เพื่อส่งผลในแง่ของความมั่นคงในระยะยาวของหน้าที่การงานบางทีเขาอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะ กับการที่เหมือนกับถูกจำใจฝืนทนให้ต้องทำอะไรในใจเขาที่ไม่ได้อยากทำในด้านของความรักถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ใจเขาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะโฟกัสไปถึงความสุขของคนในครอบครัวเป็นหลักๆนั่นเองนะคะ แต่ก็แนวโน้มนะคะของของตัวเขาเองอาจจะต้องไปเกี่ยวพันกับผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะเป็นในที่ทำงานก็ได้นะคะ ส่งผลทำให้เขาเนี่ยนะคะจะต้องแบ่งเวลาตัวเองออกไป อาจจะเป็นลักษณะของการไป entertain การพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอะไรเพิ่มเติมมากขึ้น ซึ่งมันก็จะทำให้ตัวเขาห่างเหินจากคุณคุณชาวราศีสิงห์ไปหน่อยเท่านั้นเองอะมาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะไพ่ Hermit ค่ะ ขึ้นมาเป็นใบแรก Ace of Cup ค่ะ High Priestess Four of Four of Pentacles ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ และไพ่ราชาถือถ้วยค่ะนะคะอ่ะมองจากพลังงานหน้าไพ่นะคะ ความสัมพันธ์แนวโน้มนี้ก็ถึงอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี ไม่ได้แย่นะคะ มีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ความเหนียวแน่นนะคะ ความมั่นคง มีโอกาสใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ทั้งต่อของตัวชาวราศีสิงห์เอง และของตัวคนรักคู่ครองเองนะคะ ส่งผลทำให้เกิดความสุขเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณทั้งคู่นะนะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่มีเข้ามาในฝั่งของคนรักคู่ครองชาวราศีสิงห์เนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อการลงทุนเพิ่มหรือการทำอะไรโดยที่เขาไม่ได้แฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะตกกระไดพลอยโจรให้จำเป็นต้องทำแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเขามีศักยภาพมากพอที่จะทำได้ก็ปล่อยเขาทำไปเถอะนะอ่ะมาดูว่าแนวโน้มของไพ่ Oracle จะบอกอะไรอีกนะคะไพ่สัญญาไพ่ความกลัวไพ่เจ้าแม่กวนอิมค่ะ ไพ่หลุดพ้น ไพ่เติบโต และเทพแห่งความมั่งคั่ง ไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรมาก็แล้วแต่ในช่วงเดือนนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ความกลัวในใจบางครั้งเนี่ยมันทำให้เราไม่กล้าก้าวไปข้างหน้านะคะ แต่คุณนะโชคดีตรงที่ว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การช่วยเหลือ คอยปกปักรักษาและคุ้มครอง และไม่ใช่แค่องค์เดียวอาจจะมีหลายๆองค์ด้วยซ้ำนะคะ ทำให้ผลักดันให้หน้าที่การงานคุณเติบโตไปในทิศทางที่ดี มีการเงินที่มั่นมั่งคั่งมั่นคง แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ความเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะ มันจะเป็นตัวที่ทำให้คุณเสียเงินเสียทองกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเตือนให้ระมัดระวังทั้งของตัวชาวราศีสิงห์เอง และทั้งของตัวคนรักคู่ครองด้วย หากทำงานเยอะทำงานหนักทำงานมาก เป็นธรรมดาที่อาจจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกายใจให้ดี การงานคุณเติบโตไปในทิศทางที่ก้าวหน้านะคะ อย่างอื่นก็ไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่แล้ว เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์นะคะ ให้มีแต่ความสุข ให้มีแต่ความสำเร็จในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ มาถึงคนคบคนคุยชาวราศีสิงห์นะคะ มาดูซิพลังงานรอบข้างของคุณ ความรู้สึกของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ไพ่ The Sun เกิดขึ้นค่ะ เป็นไพ่ที่ดีนะ ตามมาด้วยไพ่ The Empress ค่ะ ไพ่ Temperance ไพ่ใหญ่เกิดขึ้นสามใบเลยนะคะ โอ้ สี่ใบเลยค่ะ ไพ่ The Magician Ace of Wands ค่ะ และ Ace of Pentacles ไพ่ดีหมดเลยนะทุกใบเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ในสถานะของคนคบคนคุยดูเหมือนว่าความก้าวหน้านะคะ ความสุขการเปลี่ยนแปลงต่างๆเข้ามาหาคุณ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าสามารถให้การช่วยเหลือคนอื่นๆได้ เพราะฉะนั้นการเงินคุณในช่วงเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว มีชื่อเสียงมีเงินทองมีความสำเร็จ คุณอาจจะได้เดินทางติดต่อเกี่ยวพันกับผู้คนมากหน้าหลายตานะ เออ มีงานพิเศษเข้ามาด้วย ทำให้คุณจะต้องรับผิดชอบ แต่แนวโน้มไปได้ดีไปได้สวยเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ของชาวราศีสิงห์นะคะ ที่อยู่ในลักษณะคนคบคนคุยถือว่าการงานคุณโดดเด่นไม่เบานะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ถือว่าดีส่งผลดีนะคะ ความสุขในใจก็ยังมีอยู่นะคะ มาดูซิว่าคนคุยของคุณนะคะ พลังงานเขาเป็นอย่างไร Two of Wands ค่ะ Ace of Pentacles Judgment ค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ Chariot ค่ะ โอ้ แย่ ไม่ได้แย่เลย ไม่ใช่บอกว่าแย่ ไม่ได้แย่นะคะ พลังงานของคนรักคู่ครอง คนคุยของชาวราศีสิงห์ จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะนะคะ ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่มองหาใครที่เข้ามา เป็นเหมือนบัดดี้ เป็นเหมือนคู่คิดอะไรประมาณนั้น ตัวเขาเองนะคะ ก็ค่อนข้างมีความมั่นคงหนักแน่นทางอารมณ์นะคะ มีความผูกพันที่เหมือนกับว่าพูดคุยกันไปทุกวัน สนิทสนมกันไปเรื่อยๆนะคะ การเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แนวโน้มของความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาได้จากความรู้สึกของเขาพลังงานของเขาไปในเชิงบวกแทบจะทั้งนั้น มีความรู้สึกในเชิงบวกกับคุณคุณชาวราศีสิงห์อย่างมากเลยทีเดียวในแง่ของความความรู้สึกนะคะ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ออกมาเป็น The Emperor ค่ะ Nine of Cups Queen of Cups Wheel of Fortune ค่ะ Knight of Wands ค่ะ และไพ่ Temperance นะคะ คุณสองคนนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีเคมีที่ตรงกันอย่างมาก พูดคุยกันก็ยังอยากที่จะเจอเจอกันเรื่อยๆนะคะ หรือไม่บางทีบางรายก็ได้เจอเจอกันแล้ว มีเกณฑ์ที่จะได้ไปเปิดหูเปิดตาหาของอะไรอร่อยๆนอกบ้านทานด้วยกันบ่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปในแนวทางที่ดี เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า มีความรักความหึงหวงกัน ความอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มีความสุขที่อยากจะมีกันและกันมากขึ้น คุณกับเขาจะรู้สึกเหมือนถูกชะตาต้องอกต้องใจกันดีนะคะ ไปไหนแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีความเหมาะสม มีความเท่าเทียมกันจากสายตาคนภายนอกที่เห็นนั่นเอง เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ของชาวราศีสิงห์ในสถานะคนคุยนะ ความรักของคุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี มีความมั่นคง มีความสตรองมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูว่าไพ่ Oracle นะคะ จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไพ่ครอบครัวค่ะ ไพ่ยอมจำนนค่ะ Surrender นะคะ ไพ่ Beginning ค่ะ การเริ่มต้น โอ้ ไพ่ Wealth นะคะ ความมั่งคั่ง ไพ่ Learning ค่ะ และสุดท้ายเป็นไพ่ประธานพรนะคะ ถือว่าไพ่ Oracle อยู่ในแนวทางที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ความสุขความในความสัมพันธ์มีเกณฑ์ในเรื่องของการพัฒนานะ เหมือนกับว่าคุณเข้ามาในชีวิตเขาทำให้เขายอมจำนน อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะมองเห็นคุณเป็นคนในครอบครัว ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประทานให้ เพราะฉะนั้นรักนี้สามารถคาดหวังได้ในอนาคตนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น ยิ่งคุณคุยกันไปเรื่อยๆ คบกันไปเรื่อยๆ โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มีสูงนะคะ เพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณจะได้เรียนรู้กันอย่างจริงจังนะคะ แล้วพอได้รู้จักกันมากขึ้น ก็จะนำพาให้ชีวิตก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นระหว่างคุณทั้งคู่นะคะ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คาดหวังได้ในอนาคตนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนโสดกันเลยนะคะ พลังงานของคนโสดค่ะ มาดูกันว่าเป็นอย่างไรในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ Knight of Cups ค่ะ Hierophant Justice Temperance High Priestess Page of Cups ค่ะนะคะ ชาวราศีสิงห์ในสถานะนี้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณก็เป็นคนที่ open นะ เปิดใจ นะคะ เปิดรับที่ใครหลายคนที่จะเข้ามาทำความรู้จักสนิทชิดเชื้อ หรือทำความสนิทสนมนะคะ ดูเหมือนว่าคุณก็ไม่ได้ปิดตัวเองนะคะ ดูแล้วคุณอยากจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนรู้จักรู้ใจกันไปเนิ่นนาน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะได้เจอเจอเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเกี่ยวข้องกับคนที่อาจจะทำงานเกี่ยวพันกับเรื่องของราชการ หรือทำงานที่เรียกได้ว่าเอกสารสัญญาอะไรประมาณนี้นะคะ คุณน่าจะได้พบปะเจอเจอกับผู้คนลักษณะแบบนี้มากขึ้นนะคะ แล้วบางครั้งก็ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดกับการที่ต้องอยู่กับคนกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ทั้งคนที่อายุมากกว่ารวมถึงคนที่อายุน้อยกว่า คุณต้องพยายามรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่ของคนเหล่านี้ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่แนวโน้มไปในทิศทางที่คุณจะรับมือกับทุกๆคนได้นะคะ ไปได้ดีไปได้สวยเลยทีเดียว ทีนี้ในเรื่องราวของความรักก็อย่างที่บอกว่าคุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง เพียงแต่ว่าคุณก็อาจจะยังไม่ได้เข้าตาใครอย่างเต็มที่ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มาดูว่านะคะมีพลังงานอะไร แอบ มองคุณหรือแอบชอบชื่นชอบคุณหรือไม่นะคะ ไพ่ The Empress ค่ะ Five of Cups ไพ่ The Star ค่ะ Temperance Four of Swords Queen of Pentacles ค่ะ ความรักไม่มีเข้ามานะคะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่ก็น่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ สังคมคนใกล้ชิดที่คุณได้ติดต่อได้เกี่ยวพันด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นสังคมของคนที่รักครอบครัวก็ได้นะคะ มองดูแล้วจากหน้าไพ่ไม่มีในเรื่องของความรักเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรหรือคนทั่วไปที่อยู่ใกล้ชิดติดคุณคุณชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองนะคะ เรื่องราวความรักก็ยังไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่ นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ ไพ่ Two of Pentacles ค่ะ Ace of Pentacles Knight of Pentacles Three of Pentacles Three of Cups Nine of Wands นะคะ ในความสัมพันธ์นี้พอมันไม่ใช่ความรักเข้ามาปุ๊บเนี่ย คุณก็ไม่ได้คาดหวังหรือไม่ได้แบบไปโฟกัสถึงนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแช่แข็งไม่ได้พัฒนาไม่ได้อะไรนะคะ เพราะคุณมองว่าเป็นคนรู้จักเป็นคนที่เหมือนกับเจอเจอกันช่วงระยะเวลาหนึ่งสร้างงานสร้างเงินร่วมกันเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานตรงนี้คุณก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องโฟกัสเยอะสักเท่าไหร่ นะคะ แต่ว่า คนที่เข้ามา ในช่วงเดือนนี้ล้วนแล้วแต่ทำนำในเรื่องของผลประโยชน์เงินทองที่ดีเข้ามาให้กับคุณคุณชาวราศีสิงห์นะ คุณจะได้ติดต่อเกี่ยวพันกับผู้คนเยอะแยะนะคะ มันเหมือนเป็นกับของขวัญนะคะ ที่ดีที่สุดพิเศษนะคะไพ่อ้อมกอดเกิดขึ้น ไพ่เทวดาผู้คุ้มครองค่ะ นะคะไพ่รักที่เป็นไปไม่ได้ ไพ่ก้าวทีละขั้นไปสู่ความสำเร็จนะคะ และไพ่รักทางไกลนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ พลังงานของ คนที่โฟกัสใกล้กับคุณคุณชาวราศีสิงห์ล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นกัลยาณมิตร หรืออาจจะเป็นลูกค้าคู่สัญญาหรืออะไรต่างๆนานานะคะ เข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ยได้ในเรื่องของผลประโยชน์ได้ในเรื่องของลาภผลเงินทองนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยนะตัวเขาเองเข้ามาเพื่อโปรเทคหรือเข้ามาปกป้อง หรือเข้ามาเพื่อทำประโยชน์ให้กับคุณคุณชาวราศีสิงห์นะคะ ในทางใดทางหนึ่ง เพื่อทำให้ชีวิตคุณก้าวสู่ทีละขั้นอย่างประสบความสำเร็จ มองดูคุณอย่าง ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ เพราะฉะนั้น คนรอบข้างของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้เป็นไปในทิศทางที่ดี ถ้าคุณอยากจะขอความช่วยเหลือจากคนเหล่านั้น เขาก็จะให้ความช่วยเหลือคุณไปตาม สถานการณ์ที่เขาจะช่วยได้นะคะ คุณก็ไม่ได้แย่นะคะ พลังงานของคนใกล้ชิดติดตัวก็ถือว่าอยู่ในแนวทางที่ดีค่ะ มีความสนิทชิดเชื้อกันนะคะ มีความก้าวหน้าเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าอาจจะอยู่ห่างไกลกันบ้าง ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตาสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเข้าสังคม หรือการที่อยู่ร่วมกับผู้คนเยอะๆนั่นเองนะคะอ่ะคนโสดสรุปได้ว่าความรักยังไม่มีเข้ามา แต่พบเจอแต่กัลยาณมิตรและคนที่เข้ามาช่วยเหลือด้านหน้าที่การงานคุณให้ไปทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ จบแล้วฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาอัปโหลดให้เป็นประจำค่ะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย